นาฝายหกหมู่บ้าน มีมานานเนา ขอเกริ่นนำศรัทธาชื่อไว้ จัดแจงร่วมนำพา กล่าวเรื่องสืบไป ชนต่างภูมิใจได้ เล่าเรื่องนามภูมิ ในปัจจุบันคนเราใช้ยาฆ่าแมลงและปุ๋ยเคมีกันมาก ทำให้พืชผักไม่สะอาดและไม่ปลอดภัย แต่ทำไมในอดีตจึงมีพืชผักที่สะอาดและปลอดภัย และใช้ยาฆ่าแมลงหรือปุ๋ยอะไร แล้วทำยังไงให้คนสมัยใหม่อย่างเด็กวัยรุ่น ที่พ่อแม่มีอาชีพทำไร่ปลูกพืชผัก จึงจะหันมาปลูกพืชผักในไร่อ้อยโดยถูกวิธี สำหรับกลุ่มของเราได้อาศัยอยู่ในตำบลเล็กๆแห่งหนึ่ง คือตำบลนาฝาย อำเภอ Phuphaman ซึ่งชุมชนนี้ได้นำหลักวิถีชีวิตเศรษฐกิจของความพอเพียงในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาดำรงชีวิต ซึ่งขอนำเสนอวีดิทัศน์ในเรื่อง พืชผักอุดม สุขสมไร่อ้อย ตะวันคล้อยที่นาฝายใต้ คำว่าพืชผักอุดม ก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร สุขสมไร่อ้อย ก็คือวิถีชีวิตที่ชาวบ้านได้ทำไร่อ้อยเป็นจำนวนมาก เมื่อปลูกพืชผักอุดมสมบูรณ์ มีไร่อ้อยสร้างรายได้ ชาวบ้านต่างทำงานอย่างมีความสุข จนตะวันคล้อยก็ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย จากวิถีชีวิตแห่งความพอเพียง ทำให้กลุ่มของข้าพเจ้ามีความสุขใจใฝ่รู้ จึงได้ไปสอบถามปราชญ์ชาวบ้าน ที่มีความรู้ในเรื่องการปลูกพืชผัก ทั้งพืชไร่และพืชสวน นั่นก็คือคุณพ่อแสงดาวพรหมาจี ท่านเล่าให้ฟังว่า ตำบลนาฝายมีพื้นที่ทำการเกษตรและอุดมสมบูรณ์ แต่ลูกหลานไม่ให้ความสำคัญ นิยมไปทำงานที่กรุงเทพ คุณพ่อแสงดาวได้ยึดเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลัก และนำพาครอบครัวลูกหลานทำการเกษตร ปลูกพืชผักเลี้ยงสัตว์ไว้รับประทานเป็นอาหาร เหลือจากรับประทานก็นำมาจำหน่ายเป็นรายได้เสริม ชาวบ้านเห็นว่า คุณพ่อแสงดาวทำอาชีพเกษตรกรรมเลี้ยงครอบครัวได้ ชาวบ้านจึงได้ลองทำในพื้นที่ของตนเอง ด้วยการปลูกพริก มะเขือ แตงกวา ตามหัวไร่ปลายนา สามารถสร้างรายได้เกิดขึ้นโดยไม่รู้สึกตัว ต่างคนต่างให้ความสนใจมากขึ้น ลูกหลานที่ไปทำงานกรุงเทพได้กลับมาและได้ทำการปลูกพืชผัก ได้อยู่กับครอบครัวมีความรัก ความอบอุ่น อีกทั้งมีรายได้ ไม่ต้องลำบากไปอยู่ในท้องถิ่นอื่น
จึงเกิดเป็นอาชีพหลัก สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ ต่อมาชาวบ้านได้รับความรู้ในการทำปุ๋ยชีวภาพจากเกษตรอำเภอ ทำให้ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ย อีกทั้งไม่อันตรายต่อสุขภาพ
ทำให้เกือบทุกครัวเรือนของชาวตำบลนาฝาย หันมาใช้พื้นที่ในการเกษตรอย่างจริงจัง ทั้งพืชไร่ ได้แก่ พริก มะเขือกะหล่ำปลี ไร่อ้อย ไร่ข้าวโพด ไร่ถั่วเหลือง และไร่มันสำปะหลัง ส่วนพืชสวน ได้แก่ สวนยางพารา สวนลำไย และสวนส้มโอ ณ วันนี้ หลายครอบครัวของตำบลนาฝาย มีบ้านหลังใหญ่ มีรถคันโต จากการทำอาชีพเกษตรกรรม บางครอบครัวนำพืชผักที่ปลูก ได้บรรทุกเข้าไปขายเองในเมือง โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ซึ่งทำให้มีรายได้มากยิ่งขึ้น นี่คือความสุขอันแท้จริง บนพื้นฐานวิถีชีวิต ที่พ่อหลวงทรงประทานให้ ถึงเวลาแล้วที่พวกเราเยาวชนคนรุ่นใหม่ จะต้องสืบทอดภูมิปัญญา การทำเกษตรกรรมของปู่ย่าตายาย ให้เป็นวิถีชีวิตที่ดี สืบไป